สวัสดีจ้าพี่น้องมาพ้อกับ KobKlaiHien อีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้เป็นวันหยุดกบก็ตื่นแต่เช้าพี่น้องกับผัวเพื่อที่สิเพาะเบี้ยผักเอาไว้ถ้าปลูกหน้าร้อน อุปกรณ์ที่ใช้เพาะเบี้ยผักนี่เป็นอุปกรณ์เก่าของปีที่แล้วเด้อจ้ากบจะเก็บไว้ในกล่องอย่างดีสำหรับดินที่จะใช้เพาะเบี้ยผักนี่กบซื้อมาเมื่อวานนี่จ้าเป็นดินใหม่ ดินที่มีอยู่มันบ่พอจ้ะพี่น้อง เพราะปีที่แล้วนี่กบให้ผัวเอาดินไปถิ่มอยู่สวนสาธารณะสามถุงใหญ่ๆพี่น้อง เพราะว่าญาติสามีเพิ่นสิมาบ้านมันบ่มีหม้องอยู่หม้องนอน ดินเพาะเบี้ยผักนี้กบจะผสมปุ๋ยไปนำเด้อจ้า ปุ๋ยชนิดนี้เป็นปุ๋ยพิเศษที่จะละลายได้ภายในหนึ่งปี กบสังเกตว่ายามเราซื้อเบี้ยต้นไม้จากร้านค้ามานี่ เขามีปุ๋ยเม็ดอยู่ทางใน กบอยากจะทดสอบดูว่าเบี้ยผักที่เราซื้อจากร้านค้ากับเบี้ยผักที่เราเพาะเองนี่มันมีความแตกต่างกันหลายนี่ เป็นเพราะอิหยังหมู่เจ้าเคยแกะเบิ่งอยู่ในดินบ่จ้า ข้างในน่ะมันมีปุ๋ยหลายชนิดอยู่เดะกบว่านะ ผักที่อยากจะปลูกปีนี้ก็คือพริกขี้หนูสวนพี่น้อง พอได้ยินข่าวว่าฝรั่งเศสสิมีภัยแล้งอีกปี แสดงว่ามันจะต้องร้อนไปถึงเดือนพฤศจิกาเหมือนปีที่แล้ว นอกจากพริกแล้วกบก็จะปลูกผักอีตู่กะเพราแล้วก็โหระพานำเด้อจ้า ช่วงนี้ผักอยู่ตลาดนี่แพงแพงพี่น้อง นับมื้อหั้งแพงคักกว่าเก่า อาทิตย์ที่แล้วนี่ได้หมักหุ่งมาหน่วยหนึ่ง ปัญหาคือว่าอั่นบ่มีหมักพริกตำใส่หมักหุ่งพี่น้อง ข้อยก็เป็นคนมักกินตำบักหุ่งใส่หมักพริกสีแดง ต้องเป็นหมักพริกสดเท่านั้น หั้งช่วงนี้หมักพริกขึ้นแพ็คหนึ่งสามยูโรพี่น้องเอ้ย แพ็คหนึ่งข้อยตำได้ประมาณสี่เทื่อห้าเทื่อ แต่ว่าถ้าแม่นตำอยู่ไทยนี่แพ็คนี่ข้อยตำได้เทื่อเดียว สมัยก่อนราคาพริกแค่หนึ่งจุดเก้าเก้ายูโรนี่ล่ะพี่น้อง มื้อวานนี่หมักพริกสามยูโรข้อยพออยากปลูกหมักพริกขายพี่น้อง ถ้าปีนี้สวนที่ส่งคำร้องขอเช่าไปเขาตอบรับมา ให้เข้าไปทำภายในสองสามเดือนนี้ สวนของข้อยก็สิมีแต่หมักพริกไทยนี่ล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เก็บผักอยู่ระเบียงกินไปก่อน ผักชีลาวนี่ต้นเริ่มอวบแล้วก็ใหญ่แล้วเดะจ้า ถ้าปล่อยไว้นี่ลำต้นเขาสิแข็ง ถ้าบ่รีบตัดขายก็ต้องรีบกินเดะนี่พี่น้อง อากาศเพิ่งจะเริ่มดีแบบนี้ก็ทางนอกนี่ผักกำลังเริ่มใหญ่เด้อจ้า กบก็เริ่มทยอยเอาผักที่มีอยู่ข้างในน่ะออกมาข้างนอกแล้ว ซึ่งบางตัวนี่อยู่ทางในบ้านนานๆมันก็แขนขายาวตายหมด ส่วนผักอีตู่ที่เพาะเอาไว้สองอาทิตย์นั้นก็ทันได้ปลงอยู่พี่น้อง หมู่เจ้าว่ามันแปลกๆบ่หรือว่ามันหมดอายุแล้ว ญ้อนว่าน้องอีเขียวที่ให้เฝ้าผักไว้น่ะมันบ่เฮ็ดหน้าที่ ห่าลางมื้อมันกระโดดเล่นอยู่ในบ้าน ตอนนี้มันก็มานั่งอยู่ข้างข้างข้อยนี่ล่ะพี่น้อง ข้อยก็บ่ได้ใช้งานมันหลายเดะล่ะ ถ้วยชามก็บ่ได้ใช้ล้าง มันคือขี้คร้านคือแม่มันแท้ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามาฟังจนว่าจบคลิป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า